ตักใส่น้ำนัวปลาแดกพี่น้อง ตักใส่เลยนี่ แซ่บๆเด้อพี่น้อง ยามแลงๆเด้อ ตามด้วยผักบั่ว ผักชีลาว กราบสวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องอานนท์ 3KK เว้าไปคือเก่าพี่น้อง มา มาพี่น้อง มื้อนี้หาข้าวหาปลามากินนำกันพี่น้อง ยามแลงๆ มื้อนี้ได้หยังพี่น้อง ตำแตงกุ้งสด น้ำซ่ำๆ โอ้โห ล้นจานน้ำพี่น้อง มาฝากพี่ต้อนน้องยามแลงๆ มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวเฮา ข้าวเหนียวห่อหนึ่งพี่น้อง ผักแกล้มเฮาจะมีผักบั่ว ผักบุ้ง ผักชีลาว แล้วก็หอมแดง หมากมะฮะ ขาดบ่ได้ ผ่ามันเรียบร้อย น้ำเข้มข้นคักขนาดเลยพี่น้อง แซ่บๆนำกันเลยมื้อนี้ มาพี่น้อง ขอฝากจักหน่อยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปพี่น้อง ขอฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องอานนท์ 3KK เว้าไปคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบอกขอบใจที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องอานนท์ 3KK พี่น้อง มา มา ลงมือเลยพี่น้อง บ่หยังหลายอยากห่าง คำเข้าใหญ่ๆ ฮองท้องก่อน ตามด้วยกุ้งตัวใหญ่ๆ หมากมะฮะหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ตามด้วยผักบุ้ง ตักใส่เลยสองโตนี่ โอ้ ไฟยังจะพุ่งแฮงโพดเนาะ ไฟจักหน่อย พี่น้อง ตักใส่น้ำนัวปลาแดกพี่น้อง ตักใส่เลยนี่ แซ่บๆเด้อพี่น้อง ยามแลงๆเด้อ ตามด้วยผักบั่ว ผักชีลาว ซดน้ำดังโก๊กๆ สองโต สองโตกุ้ง หอมแดง ตามด้วยหมากฮะ จวดจ้าด จวดจ้าดพี่น้อง แตงเฮา โอ้ บ่วงตักสดเลย โอ้ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ ตักเต็มบ่วง เต็มบ่วง ตามด้วยผักบั่ว เอ้า มาเลย แซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้อง หมาน้อยดื้อมาแล้ว มาแล้ว หมาน้อยดื้อมาแล้ว ได้เยอะ ไปกินข้าวเลย กินข้าวเลย กินข้าวเลย ลูกมาแล้วพี่น้อง ว้าย บ่ถึงมัน บ่ถึงมัน มา มา กินไปด้วยลูกก็ให้พี่น้อง แซ่บๆ เลยบาด ดู ชอบออกกล้องนะพี่น้อง กินข้าวตัวเองเลย คำสุดท้ายแล้ว พอแล้ว หมาน้อยมันกวนแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง คำสุดท้าย หมาน้อยมาละ เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องอานนท์ 3KK เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจที่ให้เกียรติติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้พี่น้อง หมาน้อยมากวนแล้ว กราบสวัสดีและสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง